ดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ พงไพรเช่า โอ้โห ถ้าผมได้มาตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วนะ ผมเพิ่งมาอัดคลิป ในที่สุดเราก็จะได้เริ่มฟาร์มกันสักทีนะ หลังจากที่ไม่ได้ฟาร์มมาโคตรนาน กับของที่มีเหลือแค่นี้แล้วนะ เออ อันนี้ก็ไปเปิดกล่องตกปลาเล่นแล้วได้มานะ ของกระจอกกับ skill แค่บวกแปด skill เดียวเลย ไป แค่นี้เราก็ทำมาหากินได้แล้ว ของเราแค่นี้ลงสบายสุดก็น่าจะเป็นแรมแล้วทุกคน อย่าไปลงอะไรที่มันฝืนเลย บอกเลยว่างบของแคสนี่โคตรถูกนะทุกคนแต่ละอย่างของแคสน่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อยมั้งทุกคนเนี่ยแค่นี้ก็ฟาร์มได้แล้วนะชิวๆหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยนะซึ่งเราได้ชงไพมาเช่าเจ็ดวันใช่ปะเราก็ฟาร์มไปเลยเต็มๆเนี่ยเจ็ดวันวันละร้อยรอบ บอกเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้นะได้เซตใหม่เลยวันละร้อยรอบเนี่ย ก็ชิวๆนะทุกคนเราแบบไม่ต้องไปตีให้มันเสียเวลาก็อียัดแม่งไปเลยนะ จบ ง่ายไป นี่เวลาก็ดีนะ ก็ไม่ได้แย่ แต่จริงๆ ใครที่เล่นซูโม่นะ ใช้ซูโม่น่าจะเฟี้ยวกว่านะ แล้วก็ใส่พงไพรให้มันเป็น status เฉยๆอะบอกเลยว่าโจ๊กตอนนี้ทีเดียวไม่ตายนะ อาจจะต้องสองทีนะ แต่ก็ด้วยความเป็นพงไพรนะทุกคน โอ้โห ชิวๆ เออ ไม่ตาย นี่จบ เกือบละ เกือบละ เมื่อกี้แม่ง skill พอดีนะ เป็นไง ก็ยังเอสนะทุกคน โอ้โห ถึงอาจจะไม่ทีเดียวก็เถอะ แต่ก็ต้องทนฟาร์มเยอะไปก่อนนะนะ เออ เกมดีเฮียแล้วแม่งเด้งเลย